สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ทาพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเดินไปเล่นน้ำโขงคือเก่าเนาะครับพี่น้อง อากาศมันร้อนเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิลงพี้เด้อ คันหัวซองน้อยครับ บ้านโคกนกกระเต็นครับ ตำบลโคกสารเนาะครับพี่น้อง ทางเข้าไปก็สิเป็นทางลูกรังเนาะครับ ประมาณกิโลหนึ่งครับพี่น้อง จากทางดำเข้าไปเนาะครับพี่น้อง จากทางใหญ่เนาะครับพี่น้อง ลงไปก็ประมาณกิโลหนึ่งเนาะครับ มันสิไปตามหลักไฟเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเดินทางมาฮอดหน้าท่าเนาะครับพี่น้อง ก็ลงน้ำบ่อนเพิ่นเขื่อนสูบน้ำ เพิ่นก็สิมีสวนดอกดาวเรืองเนาะครับพี่น้อง ให้เฮาถ่ายความสวยความงามเนาะครับพี่น้อง ดอกดาวเรืองกำลังเป็นดอกครับพี่น้อง นี่ก็เฮือนน้ำครับพี่น้อง บ่อนเขาเจ้าสูบน้ำโขงขึ้นมาใช้ในการเกษตรเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้มา เพิ่นก็ได้มากินข้าวโขงพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะ มากินข้าวแกงเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ว่าโยมสิได้ให้หยัง หยังให้กินเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นได้นิมนต์พระลงมาฉันข้าวเพลนำเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยครับพี่น้อง
วิวแม่น้ำโขงงามๆ ครับ แก่งของตำบลโคกสารครับ หลายแก่งครับ จะมีแก่งคันสูง แก่งคันสูงสอง แก่งคันสูง แก่งคันหม้อเนาะครับพี่น้อง อันนี้คือขัวซองน้อยครับ คันตะยะครับพี่น้อง นี่ น้ำโขงไหลงามครับ เล่นแก่งครับพี่น้องมื้อนี้ ไปแล้วรอบหนึ่งครับพู้น รอบหนึ่งรอบสองแล้ว น้ำจะขึ้น น้ำจะขึ้น ขึ้นแล้วบอกทุกข่อยกองหินอะไรไว้ต้นนั้นน้ำท่วมนะ
จะมีจังหวะก็มาดอก
ไปหยับไปลุ่มอีก ลุงดิด
น้ำก็ลอยเดี๋ยวตัวนี้บ่มีเปียก
โอ้
ข่อยบ่มีเปียกยังข่อย
ใครอยู่มันมุดน้ำได้กูโป้คนนี้
บัวน่ะเล่น หัวออกโทรศัพท์เนี่ย โอ้ยไฟก็หนักแห้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอ้าข้าทั้ง
ขณะนี้นะครับ ทางชุมชนของ ชนุมานนะครับนอกโคกสาร
ไอ้เฮา
ก็ จะได้พาครูบาอาจารย์เพิ่นไปสันเข่าเที่ยงอยู่กลางโค้งนะครับ
นี่แห่ดิ
ตอนนี้ กำลังล่องเรือออกกลางแม่น้ำโขงครับ ระวังไทยกับลาวติดแดนกันนี่เขตแม่น้ำโขงของภาคอีสานนะครับ นี่เป็น ภาคอีสาน ครับเดี๋ยวต่อไปจะพาพี่น้องชมข้างนอกนะครับ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามของ
มาสั่งบอก
จังหวัดอำนาจ ตำบลโคกสาร อำเภอชนุมานนะครับ ดูครับเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามแห่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับอยู่ตำบลโคกสาร นี่ก็เป็น เพิ่นตั้งชื่อว่าเป็น
ต้องไง
ขั้นผักซี่ซองใหญ่เนาะครับ
แม่นวะ โอ้
ครับนี่จะข้ามไปบุ้งคนน้องครับข้างนอกจะเป็นเกาะน้อยๆครับพื้นที่ก็ประมาณจะ10 ไร่เนาะครับ เป็นเกาะ เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ อยากให้พี่น้องได้ชมว่าทิวทัศน์ของภาคอีสานเนาะครับลุ่มแม่น้ำโขงระวังไทยลาว เป็นที่น่าชมครับพี่น้อง เป็นที่น่าตื่นตาพร้อมนี่ครับ ระบบนิเวศของน้ำแม่น้ำโขงครับ สวยงามครับช่วงหน้าแล้งเดือน มกราคมกุมภามีนานี่เริ่มแห้งแล้วครับ จะเป็นโขดหินต่างๆนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ ชมความสวยงามของทิวทัศน์ ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาพี่น้องออกไปเกาะข้างนอกครับ ตอนนี้กำลังออกเรืออยู่ เดี๋ยวจะเห็นความสวยงามของเกาะแก่งต่างๆครับ ครับทุกน้ำ
จานครับทางไหน
อีก
ฮะ โอ้ย
ไม่อยากลงมาได้เรือเลยเจ้าคนครับ
นี่เด้อนี่เด้อขี่กระเดือนอยู่ในนี่เด้อนี่
ฮะ
นี่ นี่ถุงนี่สอง
โอ้กี่โดนหัวล้าน
สามสี่โต
ไปหาไว้ก็บอก
โอ้หามไปผู้ ผู้ไรไปโฮมผู้ไรไป
จอดที่นี่จะซื้อได้
แล้ว
ไปเนาะสบายดี
ผมพาอาจารย์นี่เขาของนี่ได้นี่
เด้อกุญแจไปนี่
ผมพาอาจารย์นี่เขาของ อาจารย์วุฒิอาจารย์โชติครูบาในวัดเนี่ย ครับ นะ เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เนาะครับเพิ่นก็สิเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้องพูน เด้ออุปกรณ์
เอาให้แม่นี่อันของไผนี่นะ เดี๋ยวสิแสดงให้เบิ่ง มาก่อน
มาครับมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่คือวิถีชีวิตหากินตามลุ่มแม่น้ำโขงครับอันนี้หากินแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปกติเขาก็จะเป็นมีแหทีเนาะ แหทีคือแห2 เส้นหรือแห3 เส้นนะครับ จับตึกตามแรงก็ต่างๆเลยครับ ซึ่งเพราะว่าเวลาเดือนเมษาหรือมีนานี่น้ำโขงมันจะแห้งเนาะครับชาวบ้านเขต ละแวกใกล้นี่เขาก็จะลงมาแม่น้ำโขงครับเพื่อว่ามาพักผ่อน มาคลายร้อนนะครับหน้าร้อนจะมีเกาะแก่งต้นนี้กับพื้นที่นี่เขาเรียกคันธิยามนะครับพื้นที่กับ ประมาณ10 ไร่นะครับเป็นเกาะเป็นแก่งที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละครับ อาวุธที่หากินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะจังซี่ครับอันนี้เขาเอิ้นว่า แง่ถ้ำเนาะครับ แต่ว่าภาษาอื่นเพิ่นสิว่าจังไดแหละแต่ว่าภาคอีสานเพิ่นว่าแง่ถ้ำเนาะครับ
เบ็ดปลอม
เบ็ดปลอมเพิ่นว่า ก็คือมีหินก้อนหนึงนะครับ แต่ก็จะมีปอม นี่ครับเดี๋ยวผมเซ็นให้เบิ่งครับลักษณะหากินของตามลุ่มแม่น้ำโขงของภาคอีสานเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้ใส่แหครับ แหเพิ่นมือแหเพิ่นก็ไปแล้วครับนี่เป็นเบ็ดปลอมนะครับ ลักษณะเพิ่นก็จะเอาเบ็ดมาผูกใส่ปอมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับจักน้อยรอชมจักน้อยเนาะครับเนาะ เพื่อว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับตามลุ่มแม่น้ำโขง เพิ่นจะผูกเบ็ดใส่เนาะครับ อายุเหลือน้อยแล้วครับตาก็บ่เห็นหงปานใดเนาะครับผูกก็ สั่นเยกๆๆอยู่ว่ามันผีเข้าจักสิได้รู้บ่ เดี๋ยวก่อนนะครับว่ามันผูกยากแน่ครับมันเบ็ด มันเส้นน้อยครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเป็นเบ็ดใหญ่มันบ่ถึกนะครับมันปลาบู ก็ต้องใส่เบ็ดน้อยเบอร์18นะครับ ยางเอ็นกับเบอร์25นะครับ นี่เขาเอิ้นเบ็ดปลอมนะครับลักษณะนี้
เอาเสียบขี้เดือนเพิ่น
เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่เบ็ดนะครับ ลักษณะของเบ็ดนะครับเนาะนี่เบ็ดปลอม
เป็นปลอมไปสิเด้อครับนี่
ครับเบ็ดปลอมครับนี่เป็นอันไส้เดือนนะครับเป็นไส้เดือนโขงแต่ลักษณะมันจะเป็นตัวก้อมครับ
ปลอมขาวๆ
และก็มีความเหนียวหนืบนะครับ เป็นที่ชอบของอาหารปลานะครับเนาะแต่ผมเห็นเพิ่นลงอยู่ทางอื่นก็มีกันครับเขาเรียกไส้เดือนก้อมนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ภาคอีสานเพิ่นขี่กระเดือนก้อมนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งวิธีเสียบนะครับเนาะ ครับเพิ่นก็จะเสียบแนวนี้นะครับเนาะเขาเอิ้นว่าไส้เนื้อเดือนนะครับ ลักษณะของการเสียบนะครับเสียบแนวนี้เลยครับพี่น้องท่านผู้ชม เดี๋ยวเมื่อนี้เขาก็จะไปเลาะนะครับเมื่อเห็นถ้ำเขาก็จะป้อนลงถ้ำนะครับ นี่ครับป้อมนี่ก็จะอยู่ในน้ำเขาจังใดหูจักว่าเขาใส่หมองใดน่ะนะครับ
ไปใส่เลย
ครับ ใส่มือบ่แท้นี่
ขอทำขอทำ
นี่ก็จะเป็นเบ็ดลักนะครับเด้อนี่เบ็ดคัน
เป็นลักครับเป็นลักเป็นลัก เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ที่แง่เขาทำครับต้นนี้ก็ได้
ขอทำ นี่ครับ มาทำครับ นี่ปู
นี่ก็ที่แง่เขาทำเนี่ยนี่เด้อครับ เขาทำครับ
มาลุ้นครับมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาลุ้น
นี่คือธรรมชาติครับ สร้างสรรค์ ลุ่มแม่น้ำโขงครับ เพิ่นสิป้อนลงถ้ำนั่นนี่ครับพี่น้อง
นี่ครับนี่เป็นเบ็ดปลอมเนาะครับเนาะลักษณะการใส่ เพื่อโขดหินนี่มันจะมีร่องมีน้ำเข้าไปเนาะครับข้างในนี่ เดี๋ยวเขาก็จะย้อนลงนั่นนี่เลยครับ ย้อนลงไปตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง ย้อนลงไปเลยครับ ลักษณะการย้อนกันแล้วแต่มันสิไปครับอาหารมันอยู่ในใต้ดินบุญในใต้น้ำ อันนี้เขาเรียกว่าเบ็ดปลอมนะครับ ถ้าใส่น้ำเลิกก็คือเพิ่นจะได้จื้อมองเพิ่นใส่น่ะนะครับนี่ก็ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวจะมาให้ผมสิมัด ชมผลงานครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชม นี่ครับแถวภาคอีสานครับ ก็จะพาพี่น้องเลาะไปตามแม่น้ำโขงนี่ครับพ่อทำมองได้เนาะครับที่เป็นถ้ำเป็นหลืบหินนะครับเขาก็จะได้ย้อนเหยื่อนี่ลงไปครับพี่น้อง แล้วก็จะวางหินลงไปในน้ำเพื่อบ่ให้มันไหลครับนี่ลักษณะของปอมพี่น้อง อันนี้ใส่เพื่อว่าเขาจะได้จื้อมองเขาใส่นะครับพี่น้อง ถ้าเขาบ่มีปอมก็คือเขาจะเป็นเบ็ดคันยาวนะครับที่ไทยทำไปให้พี่น้องเบิ่ง วางหัน นี่จะเป็นลักษณะเสียบเหยื่อนะครับนี่คือเหยื่อเดือนก้อมเดี๋ยวผมจะได้เลาะไปหาถ้ำครับนั่นล้างนั่นที่ใส่ไปแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างสั้น เมื่อพ่อทำแล้วจะได้ย้อนหินนี่ลงไปในปากถ้ำนะครับพี่น้อง ถ้ำก็เป็นถ้ำน้อยๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหาเบิ่งแต่ว่ามันมีน้ำมัน จะหาเบิ่งยากนะครับพี่น้อง
ดินทรายกันหลากหลายเนาะ ดินทรายหลายครับพี่น้องเอ้ยผู้
แถวคนแรกแถวถามร้ายแถวคนเขา นี่ถามที่ซ้ายร้ายคนนี้
ครับรุ่น
มาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น มาลอน
ไม่ขี่เรือนไหลอยู่ถึง
วิธีการใส่ครับเนี่ย
นี่ครับวิธีการใส่ครับแง่เขาทำครับ
ครับ
แง่เขาทำครับ
ทำเนาะ นะครับมี
นี่แถวนี่เก่า แถวนี่ นี่คือวิถีชีวิตไทยบ้านเนาะครับพี่น้อง
รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น
คนที่ใกล้ลุ่งแม่น้ำโขงครับ บ่ถือครับตัวนี้ก็ได้ บ่ถือ
เฮ้ยมาดู ทำข้างค่อย เอาใหม่กัดเสีย กัดเสีย
ไปไกลแท้ <laughs> เอาครับไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งวิถีชีวิต ของไทยบ้านครับเพิ่นหากินหาอยาก น้ำลุ่มแม่น้ำโขงครับเพิ่นใส่เบ็ดปลาน้อยครับพี่น้องจะเป็นปลากระทิงเนาะครับพี่น้องเป็นปลากระทิง ปลาบูเนาะครับพี่น้องปลาบูน้อยครับเพิ่นอยู่น้ำหินโตซ้ำกับบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง ปลาบูปลากระทิงเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่บ่แม่นปลาบูเงินปลาบูทองเลยครับพี่น้อง ปลาบูบ้านน้อยปลาบูน้อยครับ ภาษาบ้านอีสานกับปลาบูขี้ตาครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เพิ่นกระยามครับเบ็ดปลอมครับนี่ก็เป็นปลอมครับนี่
พวกนี้ยามเลยยามนั่น
ขาวๆนี่ครับ
ยามจะมาเนี่ย อยู่ที่ไหน มา
อ่านครับพี่น้องนั่นเฮ้ยบอกเพิ่นได้แล้วครับนี่
โอ้
นี่ครับพี่น้องนี่
บู
นี่ครับโอ้เพิ่นหมานเลยครับนี่
นั่นแหละยกมึง
ครับมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น
รุ่นน้ำกันครับ
พอเราใช่
งัดเข้าทำด้วยครับนี่เด้อ เป็นแบบเบ็ดงัดเข้าทำครับนี่
แต่ไม่ป้อมไม่ป้อมครับ
บ่ออกว่าใช่เลย
ฮะ
ออกเลย
บอ
อ้าวมันของได้
มาลุ่นอีกครับมาลุ่นอีก
เขาเราไม่ไหนกัน
ครับวิธี
วิถีชีวิต
ของ
ในบ้านครับ ของอำเภอชนมานครับตำบลโคกสารครับ
โอ้มีปลาบ่
โอ้มันหลอน
อ้าวโอ้โห เด้ ยำลัง ปลา
นี่นี่นี่ มาลุ่นครับเหลือสองล้านครับเหลือสองล้าน นี่ครับ เอาเขาทำ ลุ่นนะพี่น้องลุ่นนะ
มันร้อนแท้
ฮ
ฮะ เพราะมันร้อน
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อีกร้านนึงครับอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่ง วิถีชีวิตครับวิถีชีวิต ต้องเล่นน้ำน้ำฮ้อน
ร้อนร้อน
โอ้มาแล้ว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 
นี่ครับพี่น้องโอ้โห โอ้โหโอ้โหเห็นบอกพูดนี่ครับพี่
ครับ ครับปะบูครับปะบู
ปะบูครับปะบู
เยี่ยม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  ตัวนี้ ไม้ครับไม้เพื่อว่า เรามายามมันจะจื้อผมจะจื้อครับ
ให้จื้อให้จื้อครับ จื้อมอง
ตัวนี้
ตะบุญกูโม่
โอ้ยวังคนเบิ่งเป็นพันของเจ้านะ นี่ครับมีปลากระทิงปลาบูครับพี่น้องนี่
เข้าไว้ไหน วังที่จำปาดบอก
เออ
เป็นพันอีก
นี่ครับโอ้เป็นพันเลยเนาะ เบิ่งในกูวะ
ครับ
เบิ่งกสิญาติเก่าทำเด้อครับพี่น้องนี่
ใส่ต่อใส่ต่อครับใส่ต่อ
ตาไหพ่อใหญ่ตองก็อยู่ลุ่มครับ แบ่งกันไปตัวนี้โซนตัวนี้ก็สิเป็นของพ่อใหญ่ทอง
หนึ่งเดียวของอำนาจเจริญ
ใช่อาม่าหรอบอก โอ
โอ้บูใหญ่ครับบูใหญ่บูใหญ่สุดยอดสุดยอด
้ปลาบูปลาบูครับพี่น้อง
กระทิงบ่
บ่ปลาบูตัวนี้
ปลาบูครับปลาบู
ครับปลาลานนะก็เอิ้นปลากระทิง
นี่ครับ สุดยอดก้อยปิ้งกระแซ่บครับนี่
ปิ้งปิ้งครับ
ครับ โอ้บูใหญ่ สุดยอด นายพานครับนายพาน
นายพานมาตลอดเอ็ดเด้อครับนี่
ครับนายพานครับสร้างตรงมันจะ101
บ่ต้องใช้เงี้ยเขา
นะ
มันถือ
บอก
มันจะกินมือ
บรรลุทุกคนมาด้วยนี่ ถือหน้าไม่ทั้งหมกกล่อง
บ่ ตัวนี้บ่ย่านน้ำตัวนี้ อ้าว
โอ้สวัสดีครับมาเด้อครับเด้อมา เล่นน้ำโขงครับ เล่นน้ำโขงมากินปลาโขงยามว่าง ว่างจากการงานในบ้านครับ งานแรงครับมีห้อนลงมาเล่นน้ำโขงนะครับ ครับที่แกงข้อน้องครับผมเทิงกับพันธุ์นี้ครับ นี่ก็เป็น อัน พันยางครับนี่แกงกันสูงครับนี่เป็นแกงกันสูงครับ
จะมีแกงขั้นสูงสองแกงขั้นสูงหนึ่งแล้วครับ
ตอนแกงกันสูงครับ นี่ใต้แกงกันสูงครับนี่ หนาแรงโขดหินมันสี ย่างครับลงเล่นน้ำเย็นครับ นี่ครับหนึ่งเดียวของอำนาจเจริญครับอำเภอชนะมานครับนี่ มาเล่นน้ำครับที่เพื่อนพ่อแม่พี่น้อง ใครว่างๆก็มาครับ
แถวนี้ก็แกงนี่ก็เป็นตะลินนะครับนี่
บ้านใกล้บ้านใกล้ ครับ มาหากินปูกินปลาเลยครับ เขตพื้นที่ชนะมานนะครับรวมสมบูรณ์ครับ นี่ครับน้ำแก้ง บ่อันตรายครับเดี๋ยวนี้นะครับน้ำเติมครับ น้ำเติม สบายครับ เขาจะมารุ่นยามเบ็ดต่อครับนี่ วางเบ็ดไปครับนี่ น้ำจริงครับเย็นสบายครับน้ำ หวานอันตรายครับ
น้ำแกงครับพี่น้องสบายครับ โอ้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 ได้อีกแล้วคุณ
เห็นอยู่อ่ะ
เห็น ตัวนี้ก็ใส่บุ้งน้ำเลิกครับตัวนี้
มาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้น
บุ้งน้ำเลิกประมาณเพียงเอิกครับ
น้ำถึงสิเลิกแต่ว่าน้ำบ่แห้งครับนี่ บ่แห้งครับเย็นสบาย รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น โอ
โอ้
มาแล้วครั้บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับพี่ คุณ
นะครับ
สารทองตัว
ใส่ถุงส่งไว้ ใส่ถุงส่งไว้ครับ
เห็นคือลุงบันได้มาถึงว่าหาไทยทุกเที่ยวทุกเที่ยวเหี้ยกลางแงวฟ้าจนเกิงทุกเที่ยว
มารุ่นนี้ครับมารุ่นอีก นี่ครับวิธีบ้านเฮาครับหากินง่ายครับ โอ้อีกแล้วครับอีกแล้วครับโอ
พูนครับบักดีบักง่ายครับนี่
้บักใหญ่ครับบักใหญ่บักใหญ่ ในคนที่ครับท้องที่ห้อง
มาไว้มาไว้ไว้พูน
ท้องที่ห้องปลาบูครับเนี่ยปลาบูปิ้งมันครับ มีหนูกับก้อยก็ได้ปิ้งก็ได้ครับ ยำใส่ม่วงสมแซ่บ ก้อยใส่ม่วงสมครับ
มาเร็ว <laughs> จะเป็นเบ็ดปลอมนะครับนี่ปลอมขาวๆนี่ครับพี่น้องนี่
ครับคือไม้ครับไม้
ไม้ใบครับให้เขาจือเบ็ดครับพี่น้อง
มันชื่อครับนี่
ให้เขาจือครับทุ่มนี้ก็ใส่น้ำเลิกได้ถ้าเป็นเบ็ดคั้นก็ที่ใส่น้ำแกงเนาะครับพี่น้องหินแห้งครับ
มันชื่อ แมน
ใส่น้ำจะลอกจอกแจ๊กครับทุ่มนี้เบ็ดปลอมนี่ก็ใส่น้ำเลิกครับทำน้ำเลิกได้ครับ
น้ำ เย็นสบายครับ เราพอได้ว่างๆ
เด้อมาเด้อมาเด้อนี่ ใส่ขีดเรือมาเด้อนี่
ว่างๆจากภารกิจกับ มาเด้อครับ
ถ้าอยากมาเล่นน้ำเล่นในก็มาได้ครับนี่
บ้านใกล้บ้านไกลครับ
สงกรานต์กัน แต่ว่าผมมีร้านอาหารเด้อครับแถวนี้
แล้วครับ
โอ้พูดสามโตแล้วครับพี่น้องพูด
มา นะครับมา
มุดใส่เด้อครับนี่มุดยัดเขาทำครับ เศร้าล้มวะ ยำโดนขึ้นก็ล้มวะ
โอ้ปลาอยู่เทิงหมองปลาแล้ว
เนาะครับมาเบิ้งแหครับมาเบิ้งพันแหครับบาทเท่านี้
นะครับพี่น้องมือนี้ พาเลาะ
เบิ้งพันแหครับ
มาเบิ่งพันนี้ครับ มาในน้ำโขงครับในน้ำโขง นี่คือ ครับนั่นเขาน้องครับเขาน้อง แต่พระผมก็จะเป็น คันซี่กับพระผมก็ คันยางพระผมแจ้งกันสูงคำแนนเห็นแจ้งกันสูงใกล้ผม ลงไปด้านใต้ก็เป็น ซองใหญ่ครับเนาะซองใหญ่แล้วก็
แม่น
แกงหินคันครับลงไปทางใต้
สองไง แกงมุงเขียวครับบาทเท่านี้
นะครับเมืองเดียวของอำนาจเจริญครับ ระยะทางก็จากนาสิดาไปหาเขียวมุงเขียวประมาณครับ
สามตำบล
การตำบล20 โลนะครับเนาะ
แม่น
น่าจะได้20 โลครับ ทางที่ชายแดนโค้งนะครับ ของอำเภอชนมานครับ ครับเดี๋ยวพาเบิ่งวิธี ของ
โอ้พานแหครับ
คนท้องถิ่นครับวานแหครับวานแห สั้นก้อนครับตัวนี้ ตอนนี้พาเบิ่งสั้นก้อนครับ ไปเบิ่งแง่เบ็ดแล้ว พาเบิ่งสั้นก้อนว่าหมานบ่ มันกำลังนั่น
ยังมันอยู่บ่
นี่ครับ
นี่ครับปลาแหครับตัวนี้
นะครับ หาง่ายๆครับนี่ ครับปลาแหครับนี่คือปลาแหครับมันเป็นออกปลาในนี่ครับ เดี๋ยวเขามายามันหน่อยก็เป็นปลาเพชร โอ้โห มาครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน มาสิมานบ่ จะท้องถือได้บ่ไหนอยู่ นี่ครับ
ปลาแหครับพี่น้อง
สถานมัน วันนี้พากันมากินข้าวปลาครับว่างๆจาก ภารกิจ จะทางเฮ็ดสวนครับ
หลังจากขึ้นจากนาเวียกครับก็ลงโค้งครับพี่น้อง
ครับ ลงไปเล่นน้ำครับวิธีของ
พวกขยำขึ้นสูงอยู่ปานน่ะ
คน บ้านเฮานะครับเนาะวิธีของ คนตำบลโขกสารครับ คนพนมานครับ
ถ้ากลางคืนนี่ถือแม่นบ่
คือครับเสือลงยามคืน แต่ว่าท่านก็พอได้อยู่ นี่ครับรุ่น หากันก่อนดีกว่า
โอ้มันโขกมาก่อนที่มอตอง มันก่อนมอน อีทั้งมอลิตกงานเลย ทางสวัสดิ์ ไอ้จักมันก่อนเลยนี่ เรียกเห็นหงเลย มอตองถูกสั่งก่อนจับเอาจับเอาเยอะ
ไป ก็ต้องมันนะ ไปผมบอก
ไปเบิ่งพานไต้ครับพานแหไต้ครับ
ไปเบิ่งพันใต้ครับไปเบิ่งพันใต้ เดี๋ยวรอเบิ่งไรครับ
ไปเบิ่งพานไต้ครับ ผมครับพี่น้องพานไต้อยู่ลุ่มพี่ครับ
ไปเบิ่งพันใต้ครับ นี่เพิ่นพันคนนี้เพิ่นมือสมัครเล่นครับตัวนี้ เพิ่นมือสมัครเล่นผู้ซอยเพิ่น อันนั้นมืออาชีพครับจ่าทินครับนั่นจ่าทิน เพิ่นหาปลาตลอด เพราะว่าเพิ่นละครับอยู่ในนี่ เจ้าของพื้นที่ก็ว่าได้นะครับ พันตองครับพันตอง ครับ น่าจะไปลุ้นกันว่าเพิ่นสิมานบ่นะครับ